ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ใครเคยสร้างเงินล้านได้แล้วบ้างกด 55 มาให้ก้อยหน่อยค่ะ ใครยังไม่เคยสร้างเงินล้านเลย กด 00 มาให้ก้อยหน่อยค่ะ คุณบงต้อมยังนะ และวันนี้เดี๋ยวก้อยจะมาบอกเครื่องมือในการสร้างเงินล้านให้ทุกคนได้ฟังนะ เป็นสิ่งที่ก้อยใช้จริง ก้อยเองก็เคยทำงานประจำมาก่อนเนาะ แล้วก็สามารถที่จะออกจากงานประจำมาได้ด้วยเครื่องมือชิ้นนี้นะคะ เยี่ยมเลยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นสำหรับที่ทุกคนมาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เครื่องมือในการที่จะไปสร้างเงินล้านนะคะ โอเค ส่วนใหญ่คนที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือถือว่ายังไม่ได้มีประสบการณ์หรือแบบ background อะไรกันมามาก เพราะฉะนั้นก้อยก็จะแบบปูพื้นตั้งแต่พื้นฐานเลย ให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีวิธีอะไรกันบ้างเนาะเขาหาเงินจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์กันด้วยวิธีไหน แล้วสำหรับเราเราจะวางแผนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของเราอย่างไรนะคะ วันนี้คือเป้าหมายที่ก้อยอยากให้ทุกคนรู้ว่าณวันนี้ถ้าเราอยู่ในสถานะแบบนี้ทรัพยากรแบบนี้เราควรมีแผนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของเราอย่างไร นี่คือเป้าหมายที่ก้อยอยากให้ทุกคนได้เข้าใจในวันนี้นะคะ แต่ละคนมีทรัพยากรต่างกัน มีพื้นฐานต่างกัน มีเป้าหมายต่างกัน การวางแผนแผนของตัวเองก็ต่างกัน ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้กันนะคะ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ โอเค เพราะส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นมือใหม่มาก เพราะฉะนั้นก้อยก็จะค่อยๆไปให้ทุกคนได้ค่อยๆตามกันมานะ